皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。今日日本語を勉強しましょう。はい、今日新しい言葉勉強します。วันนี้มาเรียนศัพท์ใหม่นะคะ今日วันนี้明日พรุ่งนี้あさってมะรืนนี้昨日เมื่อวานおとといเมื่อวานซืน ค่ะสำหรับตารางนะคะ ก็จะเป็นวันนี้เคี่ยววันพรุ่งนี้明日วันมะรืนนี้อาซาเตะเมื่อวานคิโนสองวันก่อนโอโตโตยเมื่อไหร่อิซึはい次今週สัปดาห์นี้来週สัปดาห์หน้า再来週สองสัปดาห์หน้า先週สัปดาห์ที่แล้ว先々週สองสัปดาห์ที่แล้ว ค่ะนี่เป็นตารางบอกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้今週สัปดาห์หน้า来週สองสัปดาห์หน้า再来週สัปดาห์ที่แล้ว先週สองสัปดาห์ที่แล้ว先々週はい次今月เดือนนี้来月เดือนหน้า再来月สองเดือนหน้า先月เดือนที่แล้ว先々月สองเดือนที่แล้ว นี่คือตารางบอกเดือนนะคะ เดือนนี้今月เดือนหน้า来月สองเดือนหน้า再来月เดือนที่แล้ว先月สองเดือนที่แล้ว先々月はい次今年ปีนี้来年ปีหน้า再来年สองปีหน้า去年ปีที่แล้วโอโตโทชิสองปีที่แล้ว นี่คือตารางบอกปีนะคะ ปีนี้โคโทชิปีหน้า来年สองปีหน้า再来年ปีที่แล้ว去年สองปีที่แล้วโอโตโตชิゆべเมื่อคืนนี้เคซะเมื่อเช้าซักกิเมื่อกี้はいはい次見てくださいพวกเราเห็นประโยคที่ขึ้นไหมคะคำว่า食べますกับคำว่า食べません食べますแปลว่าจะกิน食べませんแปลว่าจะไม่กินนะคะคำว่า食べますเป็นรูปบอกเล่า食べませんเป็นรูปปฏิเสธนะคะ พูดถึงกริยารูปปัจจุบันและอนาคตอ่า食べますรูปปฏิเสธของ食べますคือ食べませんใช้กล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต次食べましたกับ食べませんでした食べましたแปลว่ากินแล้วนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยคำว่าましたแปลว่ากินแล้ว แปลว่าเกิดขึ้นไปแล้ว แต่ถ้าเป็น食べますคือจะกินนะคะ ยังไม่ได้เกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วน食べませんでしたแปลว่าไม่กินแล้วนะคะ เป็นปฏิเสธอดีตนะคะ พูดถึงกริยารูปอดีต มันเป็นยังไง เราลองมาดูตารางการผันกริยาในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะแบ่งออกเป็นคำกริยาที่พูดถึงปัจจุบันและอนาคตจะใช้สิ่งเดียวกันนะคะ ก็คือกริยาบอกเล่าและปฏิเสธนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเวลาที่เราจะทำให้ประโยคนั้นกลายเป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธนะคะ เราต้องดูซิว่าท้ายประโยคนั้นนะคะ เขาลงท้ายด้วยกริยา ลงท้ายด้วยคำคุณศัพท์ หรือว่าลงท้ายด้วยคำนามนะคะ เช่น ถ้ามันลงท้ายด้วยคำกริยานะคะ กริยาบอกเล่า เช่น ก็เป็น食べますเช่น今日ご飯を食べますวันนี้จะกินข้าว หรือปฏิเสธวันนี้ไม่กินข้าว今日ご飯を食べませんแต่ถ้าเราใช้กับรูปอนาคตได้ไหม ได้ เช่น明日明日แปลว่าพรุ่งนี้ อ่า พรุ่งนี้จะกินซูชิ明日寿司を食べますหรือ明日寿司を食べませんพรุ่งนี้จะไม่กินซูชินะคะ แต่ทีนี้ในรูปอดีตคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็จะผัน verb ที่อยู่ด้านหลัง สังเกตนะคะ อดีตบอกเล่า ถ้าปัจจุบันใช้ますถ้าอดีตจำไว้เลยว่าจะลงท้ายด้วยเสียงตะ ก็เป็น食べました食べましたอ่าแต่ถ้าปฏิเสธก็จะเป็น食べませんでした食べませんでしたตัวอย่างเช่น昨日แปลว่าเมื่อวาน昨日寿司を食べましたเมื่อวานกินซูชิแล้ว หรือ昨日寿司を食べませんでしたเมื่อวานไม่ได้กินซูชินะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูรูปบอกเล่าอันนี้พวกเราเรียนไปแล้วคำว่า食べますแต่เซนเซจะพูดถึงรูปปฏิเสธปัจจุบันและอนาคตนะคะ เช่นอันนี้食べませんแปลว่าไม่กิน飲みませんแปลว่าไม่ดื่ม ให้ปัจจุบัน เช่น วันนี้จะไม่ไปโรงพยาบาล วันนี้ภาษาญี่ปุ่นคือ今日ก็จะเป็น今日は病院へ行きません今日は病院へ行きませんはいต่อมาไม่ฟังเพลงให้音楽を聴きません音楽を聴きませんไม่ฟังเพลงนะคะ ต่อมา本を読みません本を読みませんไม่อ่านหนังสือนะคะ ต่อไปนะคะจะพูดถึงอดีตบอกเล่านะคะ ก็จะเป็น食べましたเปลี่ยนますเป็นましたกลายเป็นอดีตนะคะ ตัวอย่างเช่น เดินเล่นแล้ว ปกติเดินเล่นใช้คำว่า散歩しますแต่ถ้ากลายเป็นอดีตไปแล้วจะเป็น散歩しました散歩しましたต่อมาทำความสะอาดแล้วนะคะ ถ้าทำความสะอาดที่เคยเรียนมาจะเป็นโซจิชิมัสแต่ถ้าเราทำไปแล้วจะเป็นโซจิชิมัสตะโซจิชิมัสตะต่อมาตื่นแล้วใช้คำว่าโอคิมัสแต่ถ้ากลายเป็นอดีตไปแล้วจะเป็นโอคิมัสตะโอคิมัสตะให้อดีตนะคะ เมื่อวานกินส้มตำ เมื่อวานคือคิโนนะคะ กินคือทาเบมัสก็จะเป็นคิโนโซมุตามุโอทาเบมัสตะคิโนโซมุตามุโอทาเบมัสตะใช้คำว่าทาเบมัสตะเพราะว่ามีคำว่าคิโนคือเมื่อวานค่ะ เราทำไปแล้วเนาะ ต่อมา เมื่อวานเล่นเบสบอล อ่ะคิโนเบสบอลคือยาคิโอสุรุยาคิโอชิมัสก็จะเป็นคิโนวะยาคิโอชิมัสตะคิโนวะยาคิโอชิมัสตะให้ต่อมานะคะจะเป็นปฏิเสธอดีตนะคะ ก็จะเป็นทาเบมาเซนเดสตะอีกรอบหนึ่งนะคะทาเบมาเซนเดสตะให้ไม่อาบน้ำให้อาบิมาเซนเดสตะอาบิมาเซนเดสตะไม่ร้องเพลงแล้วอุตาอุไตมาเซนเดสตะอุไตมาเซนเดสตะไม่คุยกันแล้วฮานาชิมาเซนเดสตะฮานาชิมาเซนเดสตะอดีตนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ส่งอีเมล เมื่อคืนคือยูเบะใช่ไหม Nisensei สอนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ เช่นยูเบะวะเมรุโอคุริมาเซนเดสตะยูเบะวะเมรุโอคุริมาเซนเดสตะเมื่อวานไม่อาบน้ำはい。昨日はシャワーを浴びませんでした。昨日はシャワーを浴びませんでした。เมื่อเช้าไม่เจอแฟน今朝は恋人と会いませんでした。今朝は恋人と会いませんでした。はい、じゃあ皆さんここまでわかりましたか？頑張ってください。